สวัสดีครับ อย่างที่หลายคนทราบนะครับ ตอนนี้คลิปของหนูเริ่มเป็นที่รู้จักแล้วก็เริ่มเป็นกระแส มีผู้สนใจแล้วก็มีผู้ติดตามเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆทุกวัน แต่ละวันก็จะมีข้อความคอมเมนต์คำถามเข้ามาไม่ว่าจะเป็นหน้าไมค์และก็หลังไมค์นะครับ จนตอนนี้ตอบคำถามไม่ทัน แต่ก็จะพยายามตอบให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็จะทยอยตอบให้ได้ทุกคน วันหนึ่งหนูจะใช้เวลาในการตอบคำถามเกือบๆ3ชั่วโมง มีหลายคำถามนะครับ ถามมาว่าเมื่อไหร่จะเปิดคอร์ส ตอนนี้ยังไม่มีแนวคิดว่าจะเปิดคอร์สนะครับ เลยอยากจะใช้ช่องทางนี้ในการพูดคุย บอกเล่าประสบการณ์นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะมีแฟน หาแฟนหาคู่ หาสามีต่างชาติ หาสามีฝรั่งนะครับ ก็เข้ามาฟังกันตรงนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเรื่องของหัม360 องศาหัมจีโอกราฟี่นะครับ แนะนำให้ฟังผ่านทางช่องทางของ TikTok นะครับ ชื่อเดียวกันกับช่องนี้คือ @wattyafterglow ในนั้นก็จะพูดถึงหำประเทศต่างๆที่ไปกินมานะครับ แล้วก็จะมีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาแชร์ประสบการณ์ หลายคำถามที่เห็นว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับเลยอยากจะมาแชร์กันคือ เขาสนใจอยากจะมีแฟนฝรั่งแต่ไม่มั่นใจในตัวเองนะครับ สิ่งหนึ่งที่มองเห็นสิ่งหนึ่งที่ สังเกตเห็นนะครับคือ เราไม่เปิดใจนะครับ อุปสรรคแรกสำหรับการหาแฟนฝรั่งคือ ใจนะครับ เราจะต้องเปิดใจไม่ว่าเราจะเป็นเพศอะไร ไม่ว่าเราจะ มีรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะครับ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ใช่คนสวยตามมายาคติแบบไทย แต่สำหรับสากลเราคือคนสวย ถึงแม้ว่าสถานะเราจะเคยเป็นอะไรมาก่อนไม่ต้องไปสนใจนะครับ อาจจะเคยแต่งงานมาแล้วหย่าร้าง มีครอบครัวมาแล้ว มีลูกติดไม่ต้องไปสนใจ การอยู่แบบครอบครัวผสมแบบฝรั่งนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับ เขามีมาตั้งแต่สมัยไหนไหนแล้วนะครับ สามีมีลูกแล้ว ภรรยามีลูกแล้วอยู่ด้วยกันนะครับ ต่างคนต่างมีลูกเป็นของตัวเองมาอยู่ด้วยกัน เป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ใช่อุปสรรคในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่ใช่อุปสรรคในการหาสามีฝรั่งนะครับ อุปสรรคในการหาสามีฝรั่งคือใจเราจะต้องเปิดนะครับ เปิดใจเท่านั้นนะครับ คนทุกคนนะครับ ถ้าคุณอยากจะหาสามีฝรั่ง อยากจะหาแฟนหาคู่ หาความรักดีๆนะครับ ต่างชาติ ทุกคนมีสิทธิ์ ทุกคนคู่ควรนะครับ คุณคู่ควรกับความรักดีๆนะครับ ทุกคนคู่ควรหมด แต่ถ้าคุณอยากจะหาสามีที่ร่ำรวยนะครับ คู่ครองที่ร่ำรวย อันนั้นหนูจะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่ง เพราะว่ามันจะต้องมีเทคนิค มีรายละเอียด มีดีเทลอะไรต่างๆ ที่เราจะมาพูดกันนะครับ แต่อันดับแรกในการหาสามีฝรั่งคือเราจะต้องเปิดใจของเรานะครับ ถ้าเราไม่เปิดใจเรา เขาก็ไม่สามารถที่จะใส่ใจของเขาเข้ามาอยู่ในใจของเรานะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะได้ใจของเขาเข้ามาอยู่ในใจของเรา เราจะต้องเปิดใจนะครับ อย่าสร้างเงื่อนไข อย่าสร้างอุปสรรคให้กับตัวเราเองนะครับ เปิดใจเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ